สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรดๆครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูหัวลากชายใหญ่ครับ คันนี้ชายใหญ่ทำเองครับ อ่าเดิมเดิมทีแล้วเป็นรถอะไรครับคันเนี้ย
เป็นรถสิบล้อยาว
สิบล้อยาว
ครับผม
อ๋อ อู้ จะบอกว่าย่นช่วงอะไรเองหมดเลย
ใช่
อันนี้พับมาเองเลย
ใช่
อ๋อ
ทำเองทีนี้สร้างเองหมดเลย
เนี่ย
ใช่
โอ้ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอ้โห
โอ้
ตัวนี้มันจะมีระบบสองระบบ คือ ระบบดัม แล้วก็
อ๋อ
มีดูดน้ำมันด้วยรถวิ่งน้ำมัน
อ่า อ๋อ
รถวิ่งน้ำมัน
อุ้ย แล้วทำได้ไง
ที ที่ปั๊มดัมเราก็จะ มันทั้ง ปั๊มดัมด้วยแล้วก็ปั่นน้ำมันด้วยมันจะต้องใช้เพลาสองเพลาใช่ไหม
อ่า
ผมว่า มันพื้นที่มันก็แคบเพราะว่าเป็นหัวลากมันสั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เอามาแบ่งน้ำมัน ให้ไป อ่าทำสามทางแยกไป ไปดัมทางหนึ่งแล้วก็แยกสามทางมา ปั่นมอเตอร์น้ำมันทางหนึ่งจริงๆมอไอปั๊มน้ำมันตัวเนี้ย
อย่าบอกนะพวกนี้ทำเอง
ก็เดินเองอ่ะ
เนี่ย
เดินก็เดินคดโค้งเองหมดเลย
แป๊บเนี่ย
ใช่
เดินเองหมดเลย
ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ทำได้ยังไงเนี่ย
ต้อง วางหาระบบจัดวางให้มันได้ลงตัวครับ
แป๊บนี้เชื่อมเองเลยเหรอ
เชื่อมเองครับ
มันเป็นแป๊บอะไร เนี่ย หนาเลยใช่ไหม
แค่หนาหน่อย
อ๋อ โอ้แน่นอนมากเลย ผมถามหน่อยไปดูมาจากไหนครับแบบนี้
ไม่ได้ดูแล้วครับ
ฮะ
ไม่มีให้ดูหรอก
เป็นคนคิดเองเลย
แล้วก็ต้องดูว่า ต้องคิดเอาว่าปั๊มเราจะวางตรงไหนได้
อ่า
เพราะว่าตรงนั้นมันมันเกียร์ฝากมาอยู่นู่นใช่ไหมครับ
ครับ
เกียร์ฝากมันก็ส่งเพลาเพลาปั่นดัมมาที่ปั๊มปั๊มไฮดรอลิกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตัวนี้ ปั๊มไฮดรอลิกปกติมันก็ จะไปไปที่ดัมโดยตรงใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันจำเป็นต้องต้องใช้ตัวนี้ร่วม ก็คือ เพลามันต้องมาปั่นน้ำมันด้วยปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มน้ำมันอยู่เนี่ย
อ่า ครับ
ผมก็เลยแยกน้ำมันมาเพื่อที่จะเอามอเตอร์ตัวหนึ่ง ใส่ระบบมอเตอร์เหมือนเหมือนมอเตอร์
อ๋อ อ่า
ปั่นในท่อส่งข้าวใช่ไหมให้มา
ครับ
มาปั่นตัวนี้อีกตัวหนึ่งแยกน้ำมันมา ใช้ได้สองระบบ โดยใช้ปั๊มตัวเดียว
โอ้ คือใช้ปั๊ม พี ที โอ ตัวนู่น
ใช่ครับ
ปั่นปั๊ม
เออปั่นปั๊มไฮดรอลิก
ปั่นปั๊มไฮดรอลิกปุ๊บแล้วก็มีสายต่อมานี่
ใช่
สายไฮดรอลิกต่อมานี่มาพ่วงนี่
แยกสามทางไงแยกสามทาง
อ่า
สามทางเหมือนอ่าที่เขา ไว้แยกน้ำมันดำแม่ดำลูก
ครับ
ลักษณะเหมือนกันเลยก็คือถ้าดำแม่ก็เป็นการดำไปเลยดำดำกระบะใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าโยกมาขวาเป็นดำลูกก็มาปั่นตัวเนี้ยแทนแทนที่จะไปดำลูกน้ำมันจะไปลูก
ตัวตัวนี้ลากน้ำมันได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ยกดำได้ด้วย
ใช่ครับ
ได้ทุกอย่างเลย
ได้ตัวอย่างเลย
แล้วก็ลากแมคโครก็ได้
ได้ยกล้อได้อีกครับ
อู้ สายเลย
ยกล้อได้อีกคันเนี้ย
คันเดียวมีอาวุธติดตัวอยู่ หนึ่งสอง สามเลย
ใช่ครับ ยกล้อได้
โอ้ยกล้อได้ด้วยเหรอ
ครับผม
ยกล้อไหน
ยกล้อหลังเข้าหลัง
นี่นะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเพลาเดียวเหรอ
เข้าเดียวครับ
โอ้เป็นเพลาเดียว เพลาเดียวครับ
ซึ่งรถรถเพลาเดียวเนี่ยมันจะเหมาะมากเลยที่จะไปวิ่ง งานแถวท่าเรือวิ่งตู้คอนเทนเนอร์ครับเหมาะมากเลย
ครับ ไม่เหมาะสำหรับการวิ่งไกล
วิ่งไกลครับ
เวลาขึ้นเขาอ่ะ
อ่าขึ้นเขาไม่ไม่เหมาะ
อ๋อ
แต่ไปวิ่งงานแบบวิ่งตู้วิ่งอะไรเนี่ยมันเหมาะมากเลย
ครับ
เพราะผมผมไปดูงานแถวแหลมฉบังมามันจะวิ่งมีตู้เปล่าใช่ไหมตู้เปล่าก็ตู้เปล่าเลยคือคือตู้ที่เอาสินค้าออกทั้งหมดอะ
โอ้ อืม
ลากคอยตู้เปล่าประมาณสักสิบโลเนี่ย เราก็ยกล้อวิ่งเลย
ตอนนี้ได้ข่าวว่าส่งรถไปกี่คันแล้ว
ไปคันหนึ่งครับ
คันหนึ่งแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วคันนี้จะทำใช้เอง
จริงๆว่าจะทำใช้แต่ว่ามีลูกค้าจัดไปแล้ว
ลูกค้าจัดไปแล้ว
ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวไปทำใหม่ว่าผมสั่งรถรุ่นนี้มาอีกน่าจะสามถึงสี่คันนะครับ
อ๋อ
ที่ซื้อไปแล้วครับสามคัน
ครับ <coughs> คือไม่ได้เอามาเป็นหัวลาก ที่เอามา
ไม่ครับ หัวลากก็มี
อ่า
หัวลากก็มี หัวลากก็
ผมถามหน่อยแล้วถ้าเอาเป็นหัวลากมาเลยแล้ว กับเอาช่วงยาวมาให้ชายใหญ่ทำเงี้ย อันไหนจะประหยัดกว่ากัน
หัวลากมาเลยมันก็ดีมัน มาถึงเราก็เก็บงานทำสีก็จบไปเลย
อ่า
นะมันก็เลยไวแต่แบบนี้เราต้องมาเลื่อนแต่หัวลากมันก็เป็นต้องเป็นสองเพลาอีก
อ่า
แล้วราคามันก็ค่อนข้างสูงอีก
ครับ
แล้วมันก็ไม่ค่อยมีรถอีก
อ๋อหายาก
ครับ
แล้วสมมุติถ้าเป็นสองเพลาอ่ะสามารถทำยกล้อตัวนี้ลอยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
เพราะว่าปกติมันจะขับล้อหลัง
อ๋อ
พอเรายิงบี แอล หรือดิฟล็อกอ่ะมันก็จะขับล้อหน้า
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะมายกล้อหลังมันมันไม่ไปครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
แล้วยกล้อหน้าได้ไหม
ยกล้อหน้าก็ไม่ไม่เหมาะครับ
ไม่เหมาะ
ครับเอาเพลาเดียวแหละดีแล้ว
อ๋อ สุดจัดเลยครับ
นี่ก็ใส่กาบข้าง ก็เตะมาใส่
อันนี้อะไรเนี่ย
กาบข้าง
อ๋อ ฝาข้าง โอ้ คันนี้ก็
มันโค่นโค่นโคมันอยู่นู่น
คันนี้ก็พูดง่ายๆเลยเป็นรถสร้างเลยนะเนี่ย
ล่างเลย
เป็นรถสร้างมาเลยครับ เนี่ย อันนี้ก็พับมาเองหมดเลยใช่ไหม
ครับเองหมด
โอ้โห มาตรฐานเลย คันนี้จัดสีอะไรครับนี่
ทำสีขาวเลยครับ
สิบน็อตด้วย
สุดน็อต
สีนี้เลยเหรอ
ใช่สีนี้เลย
อันนี้สีเดิมใช่ไหม
สีเดิมครับ
อู้ คุณ ที่ใส่แผ่นป้ายอยู่นู่นครับ แผ่นป้ายทะเบียนมา
ตัวสีน็อตแท้ตรงนี้น็อตแท้
ฮะ ไหน อ๋อ นี่ไง ลากแท้สิบน็อตโนนแมคโคร
ตอนนี้ก็ไปสระบุรี
คันเนี้ย
ครับ ก็เอา คันขาวคันนี้แล้วก็คันขาวนู้นแล้วก็ข้างหน้าอีกสองคันเจ้าเดียวเอาสี่คัน
ครับ อืม โอ้เจ้าเดียวเอาสี่คันเลยเหรอ
ครับ
ตาย โอ้ เก่งมาก ยอมรับเลยชายใหญ่เนี่ยเรียนจบอะไรมาครับเนี่ย
จบ วิศวะชายทุ่งมา
วิศวะ
ชายทุ่ง
โยมเลย อันนี้อะไร
ทินเนอร์ครับ
โอ้ ทีนี้สั่งมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ทั้งใหญ่เลย
ใช่ครับ
เออ
ใหญ่เลย เองไม่ไหว
เจ๋วเลยมันมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
อยู่ข้างหน้าอีกสองถัง
เนี่ยสั่งมาอย่างนี้แหละเราใช้เยอะเนาะ คุ้มกว่า
ไม่สั่งมาทีละสองถังเป็นอะคริลิกถังหนึ่งกับสาปีถังหนึ่ง
อ๋อ
อะคริลิกก็ผสมสีสาปีเอาไว้ล้างตา
เออ นี่นี่นี่บางโคลนนี่บางโคลนนี่ใส่เองใช่ไหม
ใช่ใส่เอง
ซื้อมาใส่ไหมใช่ไหมนี่ นี่ไง ฝั่งนี้ไง อู้ ของใหม่ไปนี่
ของใหม่
เออ สวยดีเว้ย
แต่มันมันก็ยากเหมือนกันเวลาเราทำขาเนี่ย
ฮะ
เราดัดโค้งทำขาทำอะไรเนี่ยให้มันให้มันเหมือนเดิมให้มันดูแล้วมันดูดีให้มันว้าวนะ
อืม
เออ อ๋อนี่สร้างเอง สร้างเอง
สร้างเองหมดเลย
อ๋อ ถังลมเมื่อก่อนก็อยู่ฝั่งนู้นเราต้องย้ายมานี่
อ๋อย้ายมาอยู่นี่
ใช่
<coughs> โอ้ เออ นี่สวยเลย เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะ ฝาครอบมาจากญี่ปุ่นป่ะ
ญี่ปุ่นพูดเท่ดิ
อู้ โคตรเท่เลยอ่ะ ยา เออแน่นอนแฮะ แจ๋ว
ย้ายตำแหน่งเอา
สวยดีเนาะ อ๋อตอนนี้ยังมีขาจับอีก
ไม่ใช่ที่แรกไม่เป็นคัสซีรถอะไรครับเนี่ย
สียาว
คัสซียาวเลยนะ
สียาว
ใช่
นั่นไงกันชนท้ายขาจับมันอยู่กับกันชนท้าย
อ๋อมันอยู่กันชนท้าย อ๋อมันติดกับกันชนเลยตัวนี้เลย โอ้แน่นอนใช่ปะ ทำสีให้อย่างเลี่ยมเลยอะ
นี่ก็เป็น ตัวข้างมันแล้วก็
ใส่เลดเปะเลด
ใช่
นี่ออกแบบเองเลยป่ะ
ออกแบบ
อ๋อที่แรกมันเป็นคัสซียาวแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แน่นอนแน่นอน
ตัดออกไปน่าจะ สี่เมตรนะครับ
ได้
ตัดออกน่าจะมาสี่เมตร
คือตัดคัสซีออกใช่ไหม
ผมรู้แล้วปั๊มนี่เอามาจากไหน ฮะ เนี่ย
มาจากไหน
ฮะ ถอดมาจากอันนั้น
เออ
เป็นวะผมจำได้ ไอ
ตัวสีเหลืองๆอ่ะ
เออไอสีเหลืองอ่ะ ไอที่ซื้อมาทำอะไรนะ
ปั๊มลมซื้อปั๊มลมมา
เออมันติดปั๊มลมมาน่ะ นี่ แห้งยังวะ แน่นอนแน่นอน
อ๋อนี่ยกล้อหลังได้ด้วย
เดี๋ยวรอหลังได้
ยกลอยเลยแล้ว
รอยจากพื้นมาน่าจะสักสี่นิ้ว
สี่นิ้ว
พี่บินสนใจไหม
ว้าสนใจอยู่แต่ไม่มีตังค์หรอก
สร้างขึ้นกับมือได้ได้รถคันนี้นะ
เก่งชายใหญ่เนี่ยยอมรับเลยนะเก่งมาก
เนาะ
หัวสมองอัจฉริยะจริงๆเลย
ไม่ธรรมดา
แน่นอนแน่นอน
จากคัสซียาวๆเนาะ
อืม
ยนมาทำหัวลาก
ให้ ลูกพี่ผมอยู่ไหน พี่ผมอ่ะ
นู่นๆอยู่
ไม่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 
ฟังผมก่อน
ตอนนี้แหละให้เขาทำนะ
ยังไม่เจอเลยเดี๋ยวไปตามหาก่อน
ไปดูอ่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ